คำแรกขอกินหนวดปลาหมึกเด้อ มากินนำกันเด้อค่ะ เต็มปากเต็มคำ ขาดดอกไม้นำเด้อ สวัสดีค่ะ มาเจอกับเอมอีกแล้วค่ะ กับช่องเอมี่ Channel สำหรับมื้อนี้เอมพาทุกคนนะคะ มาในช่วงเมนูใหม่ของเอมค่ะ มาในช่วงใหม่ของเอมนะคะ ก็คือช่วง แอบแซ่บ วันนี้นะคะ เอมพาทุกคนมาแอบแซ่บนี่ค่ะ เกาเหลาทะเล เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง เกาเหลาทะเลหรือว่าเกาเหลาสามทะเลก็ได้นะคะ เพราะว่ามีอย่างแน่นะคะ มีกุ้งจ้าพี่น้อง มีกุ้งสดจ้า หัวมาน้ำลายแตก มีหนวดปลาหมึกจ้าพี่น้อง มื้อนี้อวบๆเลย แล้วก็มีหอยแครง เป็นตาแซ่บ น้ำลายแตกพี่น้อง มื้อนี้หอยแครง หอยแครงอ้วนๆนะคะมื้อนี้ มาเด้อจ้า ขึ้นฮ้านมากอะ เตรียมกินกันเลยมื้อนี้พี่น้องป้องปาย มากินนำเอมเด้อค่ะ นี่ค่ะ มีสตอ แล้วก็ผักแกล้มเฮานะคะ มีนี่ค่ะ หมากเรดิส บ่เคยกินหรอกค่ะ กินครั้งแรกเด้อนี่นะ <laughs> ลองซิมเบิ่ง ลองซิมเบิ่งว่ารสชาติเป็นจั่งใดนะคะ ตำใส่นี่ล่ะค่ะ ตำเหลาใส่กันเลย คือบ่ คือเพิ่นว่าอีหลีค่ะ เหมือนกับอัน หัวไชเท้าเลย มาค่ะพี่น้อง บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง ขึ้นฮ้านมาพากันกินเลย ช่องเฮานะคะ เอมี่ Channel แซ่บ แซ่บอีหลี มาเลยค่ะพี่น้อง คำแรกขอกินหนวดปลาหมึกเด้อ แซ่บ ผักกับมีผักสลัดนะคะ มื้อนี้บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อจ้ะพี่น้อง เตรียมท้องมากิน เกาเหลาทะเล เป็นตาแซ่บ หมกแรดิส แซ่บดูค่ะ กรอบคือหัวไชเท้า หอยแครงอ้วนๆค่ะ เด้อหน่อยข้าง กินน้ำแดงหน่อยข้างตลอดเลยมาเด้อค่ะพี่น้องป้องไป แซ่บ บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อแล้วค่ะ แม่พี่น้องหนวดใหญ่ๆ เนื่องจากว่า มันบ่คิดอยากค่ะก็เลยบ่ได้เฮ็ด <laughs> บัดนี้มันคิดอยากก็เลยเฮ็ดนะคะพี่น้อง ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับสาวเอ็มด้วยค่ะ กับช่องเอมมี่ Channel นะคะใน YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook จ้า มีใส่หมักพริก30 เม็ดนะคะ จะกินเบ็ดบอมเลย หมักสตอ ของเหม็นๆแซ่บ สุดยอด กุ้งจ้ะพี่น้อง หนวดหมึกง่ายไง แซ่บหลายมาเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อค่ะ เต็มปากเต็มคำ ผัดดอกไม้นำเด้อ แซ่บๆนำกันเด้อ อย่าว่าเอ็มบอกหลายเด้อ <laughs> มาค่ะ สตอภาพซี ได้ดิพี่น้อง ครับ ยังไง มาจ้ะ หนวดหมึก ใส่เบิ่งดู มันหยาบบ่ บ่หยาบ ตำแซ่บพี่น้องหนวด สุดยอดข้าง แซ่บพี่น้อง สตอ เผ็ดเปรี้ยวหวาน มะเขือเทศค่ะ เรดิสสตอ แซ่บ แซ่บเด้อ อร่อยดีค่ะ กุ้งพี่น้อง ตัวใหญ่คือเราค่ะมันกุ้ง แซ่บคือเก่า ต่อ หอยอ้วนๆ กินเอากินเอาจ้ะพี่น้องจ้า หิวแห้ง อดข้าวเบิดมื้อนะคะมื้อนี้ ไปทำงานบ่ได้กินข้าวเลย เตรียมท้อง อยากกินตำทะเลนะคะ เหลาทะเล แซ่บจ้า หมึก กรอบ เด้งเด้ง เรดิส พริก30เม็ด ปาก แดง เผ็ดค่ะเผ็ด ฮู้ <laughs> เผ็ด ขี้มูกน้ำตาเริ่มมา อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ กับช่วงแอบแซ่บกับช่อง Amy Channel ด้วยค่ะ ใน YouTube แล้วก็แฟนเพจนะคะ ใน Facebook แฟนเพจ Amy Channel โอ้ยขอโทษค่ะ อิ่ม มื้อหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเอ็มนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเอ็มค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ